สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้มาพบกับคุณครูในชั่วโมงวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะคะวันนี้จะพาพวกเราไปเรียนรู้ในเรื่องของการแยกตัวประกอบของจำนวนนับนะคะก่อนที่เราจะไปเรียนรู้ในเรื่องของการแยกตัวประกอบนะคะวันนี้จะพานักเรียนมาทำกิจกรรมสักหนึ่งกิจกรรม นะคะ กิจกรรมนี้ชื่อว่ากิจกรรม หาจำนวนที่หารตัวเลขได้ลงตัวคุณครูมี บัตรคำนะคะหรือบัตรตัวเลขตั้งแต่ศูนย์ถึงเก้า วิธีการขั้นตอนหรือวิธีการ เล่นอย่างไรนะคะคุณครูก็จะให้นักเรียนนั้นสุ่ม เลือกตัวเลขมาสองจำนวนอย่างละสองจำนวนครั้งละสองจำนวน เอาสุ่มสักห้าครั้งนะคะสองจำนวน อ่าเช่น นักเรียนยังไม่เข้าใจใช่ไหมคุณครูจะสุ่มให้ดูนะคะ สมมติคุณครูสุ่มตัวเลข หนึ่งกับหกอ่าเป็นสิบหก อ่านักเรียนเห็นสิบหกไหมคะทีนี้นักเรียนดูสิบหก มี ตัวเลขอะไรบ้างที่สามารถนำมาหารสิบหกได้ คุณครูให้เวลาคิดนะคะ อ่าได้มาแล้วใช่ไหมตัวที่หารสิบหกได้ลงตัวอ่าตัวแรกก็คือ คืออะไรคะหนึ่งอ่าหนึ่งหารสิบหกได้ลงตัว ตัวที่สองคือ สองอ่าสองก็สามารถหารสิบหกได้ ตัวที่สาม สี่อ่า สี่สี่สิบหก ต่อไป ตัวอะไรคะ แปดอ่าแปด และตัวต่อไปคือ สิบหก อ่าอันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้ว่าอีตัวที่หาร จำนวนนั้นๆได้ลงตัวคืออะไรนะคะอ่าเรามาดูสไลด์ต่อไป ก่อนที่เราจะไปคุณครูขอมาทบทวนพวกเราในเรื่องของจำนวนนับ นะคะจำนวนนับนี่นักเรียนเรียนมาตั้งแต่ชั้นประถมต้นชั้นอนุบาลเลยใช่ไหมคะจำนวนนับคืออะไรจำนวนนับก็คือจำนวนที่นับสิ่งของต่างๆได้นะคะก็คือตั้งแต่ศูนย์ไปเรื่อยๆศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบจืดๆๆไปเรื่อยๆใช่ไหมคะอ่าแล้วก็จำนวนนับนี้จะแบ่งออกเป็นสองประเภทก็คือจำนวนคู่ จำนวนคู่ก็คืออะไรคะ คือจำนวนที่หารด้วยสองลงตัว อ่า อะไรบ้างที่หารด้วยสองลงตัว อ่า สอง สี่ ช่วยครูหน่อยค่ะ นักเรียนช่วยครูหน่อย อ่า สอง สี่ และอะไรคะ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ อ่า แล้วก็ไปเรื่อยๆ นะคะ ต่อมาค่ะ จำนวน อีกอย่างหนึ่งก็คือจำนวนคี่ จำนวนคี่ก็คือจำนวนที่หารด้วยสองไม่ลงตัว ก็เช่น หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้า นะคะ อันนี้นักเรียนน่าจะพอทราบบ้างแล้วนะคะ อ่า คุณครูมี น้องหมูแปดตัว นะคะ คุณครูอยากให้นักเรียนช่วยคุณครู เรียงหมู นะคะ ออกเป็นกลุ่มกลุ่มให้คุณครูหน่อย เราจะสามารถจัดเรียงน้องหมูได้แบบไหนบ้างนะคะ หมูคุณครูน่ารักไหมคะ สีชมพูหวานแหววเลย อ่า อันนี้คือตัวอย่างที่หนึ่งในการจัดเรียงน้องหมูให้เป็นแนวตั้งนะคะ ให้เป็นแนวตั้ง นักเรียนลอง อ่า ช่วยครูคิดซิว่าจะได้กี่แบบ อ่า แบบแรกนะคะ ก็คือเป็นลักษณะของแนวตั้ง หนึ่งแถว อ่า แนวตั้งหนึ่งแถว เห็นไหมคะ ก็จะได้หมู แปดตัว อ่า แบบ อ่า ต่อมาแบบที่สองอีกก็คือ แนวตั้ง แปดแถว อ่า แนวตั้งแปดแถวนะคะ ก็จะได้หมู อ่า อย่างละตัว เห็นไหมคะ ต่อไปอีก นอกจากแบบนี้เราจัดได้แบบไหนอีกคะ อ่า นี่ตัวอย่างที่สอง การจัด น้องหมูเป็นลักษณะของกลุ่มแนวนอน อ่า ก็จะมีแบบจัดเป็นเท่าไหร่คะ จัดเป็นสอง อ่า จัดเป็นสองแถว แล้วก็จัดแบบสี่แถวนะคะ เพราะฉะนั้นจำนวนตัวเลขเนี่ยมันจะสัมพันธ์กันนะคะ อ่า กับเลขแปดก็คือสามารถนะคะ เราจะเห็นว่าไม่ว่าจะเป็นหนึ่ง อ่า เป็นสอง เป็นสี่ หรือเป็นแปด จะสามารถหารเลขแปดได้ลงตัว นะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูสไลด์ต่อไป นักเรียนตามคุณครูทันไหมคะ อ่า นักเรียนช่วยครูสรุปได้ไหมว่า ตัวประกอบของจำนวนนับคืออะไรนะตัวประกอบของจำนวนนับนั่นก็หมายความว่าจำนวนที่สามารถหารจำนวนนั้นๆได้ลงตัวเราจะเรียกว่าตัวประกอบนะคะอ่ายังเมื่ออ่าเมื่อกรณีที่เราจัดหมู่เป็นกลุ่มนะคะก็ นั่นแสดงว่าหนึ่ง สอง สี่และแปดสามารถหารแปดได้ลงตัวดังนั้นหนึ่ง สอง สี่และแปดเป็นตัวประกอบของ แปดนะคะ คุณครูมีตัวอย่างอีกหนึ่งตัวอย่างคุณครูมีเลขหกอ่าคุณครูมีเลขหก นักเรียนลองดูซิว่าเลขหกนั้นมีตัวอะไรบ้างที่สามารถหารเลขหกได้ ลงตัวนะคะก็จะมีอะไรคะ อ่าไล่ไปตั้งแต่ตัวประกอบที่มีค่าน้อยที่สุดอ่าหนึ่ง อ่าหนึ่งหารหกได้ต่อไป สอง นะคะได้สามครั้งต่อไปสาม อ่าได้สองครั้งเห็นไหมคะต่อไป อ่านักเรียนเห็นเลขสี่ไหมสี่หารหก ได้แต่ไม่ลงตัวนะคะจะได้หนึ่งครั้งและเหลือเศษสอง นะคะต่อมาอ่าห้า หารหกอ่าได้หนึ่งครั้งและเหลือเศษหนึ่ง นะคะอ่าต่อมาหก หารได้ ลงตัวพอดีได้หนึ่งครั้งนั่นหมายความว่าตัวประกอบของหกก็จะมีอะไรคะ อ่ามี หนึ่ง มีสอง มีสามและมีหกนะคะนักเรียนพอจะเข้าใจไหมคะ อ่าถ้าอยากเข้าใจยิ่งขึ้นคุณครูอยากจะให้พวกเรานั้น ทบทวนแล้วก็ทำแบบฝึกหัดนะคะเดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะคะเอาหนังสือเรียนคณิตศาสตร์นะคะของชั้นประถมศึกษาปีที่หกอ่าเล่มนี้ คุณครูได้แจกนักเรียนกลับไปที่บ้านนะคะแต่ช่วงนี้เราไม่สามารถที่จะเข้ามาเรียนในโรงเรียนได้เราต้องเรียน at home นะคะ คุณครูก็อ่าเดี๋ยวนักเรียนเปิดตามคุณครูนะคะให้เปิดแบบฝึกหัด อ่า นะคะเดี๋ยวคุณครูเปิดให้ดูก่อน เอาหนังสือแบบฝึกหัดอ่าเล่มหนึ่งอ่าหยิบสลับกันอ่าเล่มนี้นะคะ อ่านักเรียน ลองทำแบบฝึกหัด หน้าหนึ่ง นะคะอ่าหน้าหนึ่งหน้าสองหน้าหนึ่งกับหน้าสองเนี่ยไม่ยากจะเป็นการทบทวนนะคะพอหน้าสามกับหน้าสี่ ก็จะเป็นในเรื่องของการแยกตัวประกอบนะคะ อ่าตรงนี้ถ้าเราทำทบทวนนักเรียนก็จะเข้าใจยิ่งขึ้นนอกจากจะมีแบบฝึกหัดในหนังสือคุณครูก็แนบนะคะใบงานในไฟล์ใบงานเอาไว้นะคะให้นักเรียนไปศึกษาเพิ่มเติมไม่ยากนะคะนักเรียนลองฝึกทำดูถ้ามี ติดขัดนะคะสิ่งใดเรื่องใดเดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้านะคะนักเรียนลองไปโหลดทำดูนะคะ ในชั่วโมงนี้คุณครูก็ ฝากเอาไว้นะคะแล้วเราก็มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ